งานนี้เป็นงานแรกของปีแล้วพี่ที่เรามาคู่กันก็ดีใจมากที่แฟนๆก็ยัง
ใช่ครับ
เอ่อช่วยสนับสนุนพวกเราอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากจริง ๆ ครับ
ก็ดีใจครับอย่างที่แจมอย่างที่น้องพูดไปก็คือเราก็ดีใจที่แฟนๆแบบรักเราให้การสนับสนุนเราแล้วก็แบบเวลาเจอเวลาเรามีงานเนี้ยก็มาเจอพวกเรามาแบบมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ดีใจครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หวังว่าแฟนๆก็จะอยู่กับพวกพวกเราแบบนี้เป็นนาน
มีงานติดคู่ติดต่อมาเยอะไหมคะ สำหรับคู่คู่ที่เรา
ๆก็ ก็ก็มีเรื่อยๆนะครับมีเรื่อยๆ
มีมาเรื่อยๆครับ
แต่ว่าก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้อีกนะครับ
ครับ จริงๆตารางยังว่างเยอะเลยครับ <laughs> ครับผม
แต่ก็มีกระแสเรียกร้องเรื่องงานผลงานต่อไปของทั้งสองคนที่อยากจะมีผลงานคู่อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอันนี้ผมเราพูดไปแล้วนะว่าเราจะมี
เคยพูดไปแล้วนะว่ามีนะอันนี้
เราจะมีด้วยกันครับ
แต่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เอ่อปีนี้ครับปีนี้
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ปีนี้มีอย่างแน่นอนแต่ยังพูดไม่ได้
ยังกำหนดวันที่ที่แน่นอนไม่ได้ครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าพวกผมจะอัปเดตให้ในในโซเชียลตลอดนะครับ
ใช่ครับก็
คือไม่ยังไม่สามารถลงรายละเอียดนิดๆหน่อยๆได้เลยใช่ไหม
เอาเอาเป็นว่าผมผมให้ได้ว่าเร็วเร็วนี้
อืม
คือแฟนๆอดใจรอไม่นานใช่ไหม
เร็วเร็วนี้
<laughs> ก็คือไม่นานเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ก็คือ
เร็วเร็วนี้ของแต่ละคนก็เอาไปเอาไปคิดกันเอง
ไม่เท่ากันอีก
ผมเชื่อว่าเราทั้งสองคนก็ ทุกงานเนี่ยเราตั้งใจ
ครับ
ทำให้แฟนๆเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเท่าที่พวกเราสามารถทำได้
ครับ เอาเป็นว่าคุ้มแน่นอน ผมว่าคุ้มคุ้มแน่นอน แต่ spoil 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 บอกว่าเด็ดมากๆ
รวม
มันว้าวมากบอกเลยว้าวมาก
ใช่ครับ ใช่ครับอ้าไม่มีอะไร
ๆ ไม่ไม่ต้องมีต้องมีมันต้องมี
ไม่ใช่ โทษโทษ เห็นสิไอ้นี่ไงแบบคนจะได้จำว่าแบบ box set เราแบบ
เอ อ
ว้าวว้าวเพราะอะไรเพราะภาพในนั้นหรือว่าอะไร
mood ด้วยพวกภาพด้วย
เพราะว่า เพราะว่ามีอะไรเยอะ
เออมีอะไรเยอะ
มีอะไรพิเศษเยอะ
มีอะไรเยอะแต่ว่าเสื้อผ้าไม่เยอะ
อืม
อันต้องซื้อครับจะได้รู้ครับ
อ่า
ตลอดเลย
ต้องซื้อ
ไม่รู้ทันหรือเปล่า
แต่แย่งกับแฟนคลับทันหรือเปล่าแค่นั้น
เออแต่รับรองว่าพิเศษแล้วก็แฟนๆเปิดมาก็คือแบบว้าวแน่นอนแล้วก็
ว้าวแน่นอนครับว่าไม่มีอะไรเลย
ว้าวแน่นอน ต้องมีเฮ้ย
เอ้ย
ยอดจองมาจาก
อันอันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันจริงอะครับ
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่รู้เลย โอ้ขอบคุณครับ
จริงเหรอ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากครับ
ก็ก็ก็สั่งจองกันมาได้อีกนะครับก็เท่าไหร่ก็ได้ก็ผลิตได้ครับ
ครับ ใช่
อ่า ส่วนในส่วนของโปรเจกต์ของแฟนๆที่ไทยก็
อือฮึ
ก็ต้องเป็นโปรเจกต์ต่อไป แต่ว่ามีให้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ครับ
แล้ว fan meeting อะค่ะแฟนๆที่ไทยก็มีการแบบอยากเรียกร้องให้
เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ
เร็วๆนี้อีกแล้วเอาเร็วๆนี้จะทำทันไหม
<laughs> จริงๆจริงๆอะมีมีมีแน่นอน
เร็วๆนี้
แต่ว่าเร็วๆนี้แต่ไม่กำหนดวันยังไม่ได้
เร็วๆนี้
เออ
เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง
เอาจริงๆแล้วทำไม timing มันยัง ไม่ไม่ลงตัวเหรอหรือยังไง
หรือว่าเราซุ่มซ้อม
เอ อ เรียกว่าเรียกว่ากำลังกำลังคุยตกลงกันอยู่ครับ
จริงๆเราอยากทำให้มันดีมากที่สุดอะพี่มันก็เลยต้องแบบ
ว่า
ละเอียดกับขั้นตอนในแต่ในแต่ละอันเลยอะ
ในในทำหมายถึงในในรายละเอียดของเนื้องานใช่ไหมที่แบบเออเราต้องคุยกันให้
ใช่ครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆคือพอมันเป็นคู่กันอะมันมันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมันมีแต่อะไรที่อยากทำไปหมดอะ มันต้องหาจุดตรงกลางแล้วก็ให้มันลงตัวกันมากที่สุดมันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรเนี่ยครับ
นอกจากที่ไทยจะได้เห็น fan meeting เร็วๆนี้แล้ว ที่จีนยังจะได้เห็นไหมครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้จีนเปิดประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปอย่างแน่นอนครับ
อยากไปไหมครับกับทั้งคู่
อยากไป อยากไปครับ อยากไป
จริงๆคิวงานมี fan meeting ต่างประเทศมีติดต่อมาเยอะไหมบิน
มีติดต่อเข้ามาครับ ได้ยินมาว่ามีการติดต่อเข้ามา
ครับ
แต่ว่าใน detail ก็เป็นเป็นในเรื่องส่วนของผู้ใหญ่
ใช่ผู้ใหญ่คุยกันอยู่
น่าจะเป็นการประเดิม fan meeting ที่ไทยก่อน แล้วก็ค่อยไป world tour ต่างประเทศเนาะคิดว่าไหม
ก็ต่างประเทศ
คิดว่าแบบนั้นครับคิดว่าแบบ
อืมใช่น่าน่าจะครับน่าจะ
คิดว่าแบบนั้น
ครับ
เราจะจัดตาราง world tour เลยไหมครับ
อุ้ย
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับ
อยากไปนะครับอยาก <laughs> อยากไปนะแบบนั้นอะ
มีโอกาสก็อยากทำ
เห็นเรื่องงานแสดงเห็นแบบแฟนๆในทวิตเตอร์เขาก็พูดกันว่าเอ๊ะแอบแย้มมีงานคู่กันอย่างเงี้ยแน่นอนไหมคะ งานแสดง
งานแสดงใช่ไหมครับ
แน่นอนไหม
ก็เร็วๆนี้เลย
ห้ามตอบ
<laughs>
ก็บอกเมื่อกี้ก็บอกไงว่าเร็วๆ
เร็วๆนี้ครับ
เอาเหมือนเดิม
นี้
คือเป็นคำถามที่อยากตอบเหมือนกันแต่ตอบไม่ได้จริงๆเนาะ
เออแต่ว่ามัน เรื่องความรักอะไรเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวก็จะถูกโฟกัสเป็นพิเศษเราถือว่า
เพราะงานคู่
ค่าตัวมันต้อง up ขึ้นไหมครับกับงานคู่
ผมว่ามันเป็นมันเป็นตามความเหมาะสมของของของงาน
ครับ
ของงานอืม
ของ scope งานมากกว่าครับ มันมันไม่ได้เป็นเพราะแบบเป็นเป็นงานคู่กันหรืออะไร แต่ว่าผมว่ามันมันขึ้นอยู่กับ scope งาน
อือฮึ
ว่ามากน้อยเพียงแค่ไหน
ถึงจะมีงานเพิ่มมากขึ้นแต่ก็จะมีรายละเอียดอะไรที่เราได้ทำเยอะขึ้นตาม
ใช่ครับก็อาจจะต้องมี
ใช่ครับอันนั้นเป็นผู้ใหญ่เขาคุยคุยกันอีกทีหนึ่ง
มันอาจจะต้องมีมีค่า
อือฮึ
ค่าแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
ครับ
scope งานมันเยอะขึ้นก็ตามสมควรใช้ว่าคำตาตาม
อืมอืมอืม
พวกเราซีเรียสไหมครับเพราะหลายๆคนแหละที่ดังขึ้นขึ้นมาเป็นคู่จิ้นสุดฮอตมันก็จะโดนโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
สมควร ผมว่ามันเป็นเรื่องของความเหมาะสมของเนื้องานกับกับจำนวนเงินมากกว่า
อืมอืม
เออ
ก็คุยกันได้
อ่าคุยกันได้ก็ยังจ้างได้อยู่
ก็จ้างได้อยู่
จ้างได้
ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ให้ติดต่อเข้ามาทางผู้จัดการให้คุยกันก่อน เข้ามาคุยกันได้ ก็ราคาก็ตามเนื้องาน
อือหือ
ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น
เอออ่ะ
อ่ะอีกนิดหนึ่งในทวิตเตอร์ค่ะเห็นมีเขา cap คลิปที่แบบเราป่วยปอดใช่ไหมมีการพูดคุยกับแฟนคลับหลัง box set อะไรเงี้ยมันมี moment น่ารักน่ารักเกิดขึ้นเยอะเลยได้แบบไปดูบ้างไหม
อ๋อ พอเห็นแล้วใช่ครับไปดูเอ้ยดูแล้วดูแล้ว
เออเห็นบอกเขาชอบเวลาพี่ฟิล์มอ้อนแจมอะไรอย่าง
จริงๆคลิปนั้นจะหลุดตั้งแต่ตอนที่แม่จะโพสต์ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม <laughs> แล้วก็ออกมาเป็นคลิปเต็มนี้มันก็เป็น
อ่าฮะ
moment น่ารักน่ารักของพวกเราที่ที่วันนั้นแหละวัน box set ถึงบอกว่าพลาดไม่ได้
อืมเพราะเห็น moment หวานมาก
box set นี้มัน ใช่ครับ
ก็ยังมีอย่างที่บอกไปก็ยังมีอีกหลายอย่าง
อือหือ ต้องซื้อไปดูเอง
เออสุดท้ายค่ะฝากหน่อยค่ะว่าแฟนๆแบบจะรอ
ฝากให้แฟนๆหน่อยแฟนๆจะได้เห็นอะไรเร็วๆนี้โปรเจกต์โปรเจกต์แรก
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ทุกอย่างเลยอ่ะ
เร็วๆนี้
ขอยืมขอยืมนิ้วหน่อยสิครับ พอดีนับไม่พอ
เยอะมาก
เร็วสุดก่อนคืออะไรก่อน
พูดไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออแต่ว่าให้แฟนๆติดตามไง
อ้าว เราอย่างพวกเราต้องพูด
ก็ก็ฝากก็ฝากแฟนๆของของพวกเราทั้งสองคนนะครับฝากติดตามฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนก็อย่างที่บอกไปมีโปรเจกต์คู่กันเร็วๆนี้เร็วจริง
ครับ อือหือ
ๆ อย่างแน่นอน
ครับ
ก็คือต้นปีนี้นั่นเองจะได้จะได้เห็นได้ชมมันอย่างแน่นอนครับ spoil ได้แค่นี้จริง ๆ
อือหือแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงมีอะไรให้ดูเยอะๆมากจริงๆครับ
ไม่สามารถ ใช่ครับ
ร้องว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอน